ราดน้ำจิ้มลงไปฉ่ำๆเลย น้ำจิ้มแซ่บแฮง กรุบๆ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับอีสาน family กินแบบบ้านๆ มาค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้พามากินหอยใหญ่ค่ะพี่น้อง มา ได้กินสมใจอยากหอยแครงเนาะค่ะพี่น้องคะ รอบนี้ได้หอยแครงของแท้ค่ะ บ่แม่นหอยคางเนาะค่ะพี่น้อง นี่ใหญ่อีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ลวกมาแบบหลายขนาดค่ะ มีแบบสุกบ่แฮงเนาะค่ะ แล้วก็รองลงมาก็สุก รองลงมาก็สุก เกือบสุกอีหลีพุ้นค่ะพี่น้องค่ะ มาตามหามาโดน ได้กินจนได้ค่ะพี่น้อง ด้วยความอยากเนาะค่ะ สรรหามา มาค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดเนาะค่ะพี่น้อง ซีฟู้ด เฮ็ดเองค่ะพี่น้องค่ะ ตำมือค่ะ ปาด แซ่บคัก มา ลุยเลย ใหญ่ใหญ่ ลูกละ 30 บาทค่ะพี่น้อง ด้วยความอยาก แพงปานใดก็ซื้อ เข้าปากลมบ่น้อ เบิ่งติล่ะพี่น้อง โอ้ย เป็นตาหวานแฮง มาเด้อ แซ่บแฮง แซ่บกว่าหอยคาง บ่เหนียวบ่หยาบ กรุบกรุบ สมราคาค่ะพี่น้อง แต่ว่าแกะยากแน่ค่ะพี่น้องค่ะ บ่คือหอยคาง หอยคางแกะง่ายง่าย ราดน้ำจิ้มลงไปฉ่ำๆเลย น้ำจิ้มแซ่บแฮง กรุบกรุบ เลิศมาก ติดค่ะพี่น้อง ติดตั้งข้าง ได้ข้าวปุ้นมานำ ก็สิเอามาเมี่ยงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หาลูกอิ่มอีกแล้วไหม รุ่นหาลูกอิ่มค่ะพี่น้อง ลูกใหญ่แฮง เฮ็ดเป็นเมี่ยงหอยแครงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ จังซี่เลย มาค่ะ แซ่บๆ นำกัน แซ่บ เมี่ยงบ่ได้ค่ะพี่น้อง ผักน้อย กินแบบนี้เอาเนาะ เนี่ย เอาใส่ช้อนก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ผักเราค่อยกินตามทีหลัง เนี่ย มา แซ่บมาก เล็กๆ ไม่ ใหญ่ๆ ชอบค่ะพี่น้องค่ะ สุดยอดเลย นี่ ใส่น้ำจิ้มได้หลายเลยค่ะ มาค่ะ สุดท้าย แซ่บ นั่นแหละค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็ในเมนูหอยแครงลวกจิ้มเนาะค่ะ หอยแครงลูกบักใหญ่เลยเนาะค่ะพี่น้องคะ ได้กินสมใจอยากเลยค่ะนี่ ตามหามาโดนค่ะ บ่ค่อยมีขายเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บคักค่ะ ที่เหลือนี่ก็สิเอาไว้ให้ครอบครัวได้ชิมนำเนาะค่ะพี่น้องคะ ให้ผัวกับลูกได้ชิมนำเนาะค่ะ ของแพงเนาะค่ะพี่น้อง แบ่งๆ กันชิมเนาะค่ะพี่น้องคะ ตกลูกละ 30 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นหอยคางก็แซ่บคือกันเด้อพี่น้อง ราคาหอยคางสามเทื่อค่ะพี่น้อง โลหนึ่งอะ ซื้อมาโลหนึ่งค่ะพี่น้องคะ สั่งมาเนาะค่ะ หอยคางสามเทื่อค่อยจะ 3 โลค่อยจะได้หอยแครงโลหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้ากินมูมมามก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ ก็สิขอตัวลาละค่ะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่แก่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องน้อยๆ เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามเด้อค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ